เฮ้ยเขาไล่ผมออกมาพี่ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่าครับ วันนี้ผมก็ พาพี่พี่ FC นะครับ กลับมาดู หญิงที่อยู่ในเมืองลับแลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มาช่วง เริ่มบ่ายๆแล้วนะก็ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับพี่ๆเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ อากาศนะครับ ที่ผมมาเมื่อวานนะอากาศก็จะประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะเจอเจ้าหญิงของเมืองลับแลหรือเปล่านะพี่ๆเมื่อวานนี้ผมที่เข้าไปดูใกล้ๆนะเป็นเจ้าหญิงที่แบบดูสวยนะครับ แล้วก็ผิวพรรณดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาดูนะครับ ว่าเขาจะออกมาหรือเปล่าเพื่อที่จะผูกมิตรกับเขานะครับ เราก็อยากจะรู้ครับว่าในเมืองลับแลแห่งนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็เคยได้ยินแค่ เรื่องเล่ามานะครับว่าในเมืองลับแลจะเป็นแบบเมืองที่แบบมีหมู่บ้านเยอะๆนะครับ แล้วก็ เมืองแล้วในเมืองลับแลเนี้ยนะครับ ก็จะไม่พูดคำหยาบด้วย ถ้าเกิดพูดคำหยาบขึ้นมานี่เขาจะแบบไม่ให้อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ อันนี้ก็ที่เราเจอเมื่อวานนี้อาจจะเป็นเจ้าหญิงของเมืองลับแลก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ามี ผู้ติดตามมาด้วยนะครับหนึ่งคนนะพี่ๆ ก็เมื่อวานนะน้องแดงก็ได้เข้าไปคุยนะครับ พอเข้าไปคุยสักพักหนึ่งครับ แล้วก็เจ้าหญิงกับผู้ติดตามแล้วก็เลยหายเข้าไปในก้อนหินนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาดูอีกนะครับ ว่าเจ้าหญิงองค์เนี้ยจะออกมาเล่นน้ำอีกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาในป่าแล้วนะครับ ใกล้จะถึงจุดที่เรา ไปหาเจ้าหญิงที่เมืองลับแลเมื่อวานนี้แล้วนะครับ ก็เป็นจุดที่เจ้าหญิงเล่นน้ำอยู่นะพี่ๆนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราเดินกันมานะครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็นทางรกๆนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปนะครับ ก็คงไม่ได้มาอยู่ตามในป่าในเขาแบบนี้หรอกนะครับ พวกคนที่เมืองลับแลเนาะ ก็จะเป็นคนที่แบบ อาศัยอยู่ในแบบที่ลึกลับ แต่พวกเนี้ย ที่ผมอ่านประวัติมานะครับพี่ๆพวกเนี้ยก็คือจะ ออกมาในหมู่บ้านด้วยนะครับ มาตาม ปะปนกับผู้คนในหมู่บ้านเพื่อมาซื้อข้าวซื้อของเอาเข้าไปกินในเมืองเนาะ ก็ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางรกๆนะซึ่งเมื่อวานนี้ผมเจอเจ้าหญิงอยู่ตรงนู้นนะกับ คน ผู้ติดตามนะพี่ๆเฮ้ย เหมือนจะเจอเจ้าหญิงอยู่ตรงนู้นนะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเล่นน้ำตรงนี้อีกแล้วนะครับ ดูนะครับ เธอนั่งอยู่นะครับ แต่วันเนี้ยเมื่อวานอ่ะผมได้คุยกับแค่ผู้ติดตามนะ แต่วันนี้ผมจะเข้าไปคุยกับเจ้าหญิงเลยนะครับ นะครับเจ้าหญิงก็ยังนั่งอยู่นะครับเหมือนจะนั่งทำอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยผมว่าทำไมถึงเขาถึงชอบบริเวณนี้นะเพราะว่ามีดอกไม้มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับดูดิ เนี่ยอันนี้คือตามทางที่เราจะเข้าไปนะครับก็จะมีพวกดอกไม้พวกอะไรเต็มเลยนะครับ เนี่ย ผมจะไม่เข้า ผมจะเข้าไปแบบช้าๆนะครับเพื่อไม่ให้เขาตกใจนะเมื่อวานก็ดูเหมือนว่าเขาจะตกใจด้วยนะครับเห็นไหมครับพี่ๆเขายังนั่งอยู่ตรงนั้นนะ เมื่อวานที่ผมเข้าไปคุยนะครับพี่ๆครับผมเข้าไปคุยกับคนกับผู้ติดตามเขาซึ่งผู้ติดตามเขาก็บอกว่าเป็น คนเนี้ย ก็คือเจ้าหญิงแห่งเมืองลับแลนะครับซึ่งออกมาเล่นน้ำซึ่งจะออกมาบ่อยๆด้วยนะครับ ซึ่งในทุกๆปีนะก็จะมีคนได้เข้าไปในเมืองลับแลนี้แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้กลับออกมานะครับก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีใครเข้าไปอีกหรือเปล่านะพี่ๆนะ หรือว่าเขาจะออกมาเลือกคนที่ให้เข้าไปอยู่ในเมืองลับแลหรือเปล่านะ ก็ถึงได้ออกมาให้ผู้คนได้เจอนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเข้าไปคุยดูนะครับพี่ๆนะ เนี่ย ผมจะเข้าไปใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเจ้าหญิงก็นั่งอยู่ตรงนู้นนะครับพี่ๆนะเฮ้ยแต่วันนี้ผมไม่เจอผู้ติดตามเลยนะครับ ชุดเดิมกับที่เมื่อวานเลยนะ ใช่ไหมใช่นะครับพี่ๆนะเป็นชุดเดียวกับที่เมื่อวานที่เจอเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม วันนี้ผมไม่เจอผู้ติดตามนะหรือว่าผู้ติดตามอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะยังไม่เข้าไปใกล้มากนะเพราะว่าเดี๋ยว เกิดผู้ติดตามมาแล้วก็แบบเห็นว่าเราจะเข้าไปทำร้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ อาจจะมาทำร้ายเราได้นะครับเนี่ยครับ นี่ผมก็แพนกล้องไปรอบๆนะแต่ก็ไม่เจอผู้ติดตามนะพี่ๆทำไมวันนี้เจ้าหญิงออกมาคนเดียวก็ไม่รู้เนาะ แปลกมากเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมพี่ๆนี่ครับเจ้าหญิงนั่งอยู่นู้นนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปคุยดูนะครับว่าทำไมวันนี้ถึงออกมาคนเดียวได้ ต้องบอกก่อนนะว่าคนลับแลเนี่ยสามารถพูดภาษาเดียวกับเราได้นะพี่ๆนะก็พวกเนี้ยส่วนมากจะชอบออกไปปะปนกับชาวบ้านนะครับ ออกไปปะปนกับชาวบ้านไปซื้อของตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดินเข้าป่ามาแล้วก็หายไปเลยเนาะพวกนี้ นะครับนั่งอยู่เฉยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยนะพี่ๆนะ เจ้าหญิงอยู่ตรงนั้นนะครับเข้าไปคุยใกล้ๆนะครับพี่เราจะดูได้ว่าจะมี แต่ก่อนที่จะเข้าไปนะก็ต้องดูก่อนนะว่าผู้คนเขาอยู่หรือเปล่านะ ก่อนเข้าไปครับ เจ้าหญิงของเมืองลับแลใช่ไหม เขาบอกว่าใช่นะครับพี่เขาบอกผมถามเขาว่าเป็นเจ้าหญิงของเมืองลับแลใช่ไหมเขาบอกว่าใช่นะครับแล้วทำไมวันนี้ออกมาคนเดียวอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าแอบออกมานะครับ ก็คือผู้ติดตามไม่ได้มาด้วย เขาจะมาเล่นน้ำตรงนี้นะเป็นประจำนะครับ คุณกับคน ธรรมดาทั่วไปแบบเรานะครับ เข้าไปใกล้ก็สามารถแบบนี้ไม่ได้แล้วนะผมไม่อนุญาตนะพี่นะ มาเล่นน้ำตรงนี้ทุกวันเลยเหรอ ใช่นะครับ บอกว่าเขาไม่ได้มาเล่นน้ำตรงนี้ทุกวันนะ เขาจะมาเป็นบางวันนะครับแล้วบางวันก็แขกผู้ติดตามมานะครับ เขาเรียกให้เข้าไปใกล้ๆด้วย เข้าไปดีไหมเนี่ย น่ากลัว ผมจะลองเข้าไปใกล้ๆดู ต้องมาคนเดียวเหรอ เอาผู้ติดตามไม่ได้มาด้วย ไม่ได้มาด้วยนะพี่ แล้วคุณเข้าไปใกล้ไหม เขาน่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปสักพักนึงครับเดี๋ยวเข้าไปแล้วนะครับพี่ ตอนนี้เราเล่นน้ำอยู่ เมื่อกี้นี้นะครับพี่ๆองค์หญิงเขาก็บอกว่าให้เข้าไปใกล้ๆนะแล้วก็เหมือนจะเรียกให้ผมเข้าไปใกล้ๆด้วยนะเห็นไหมเหมือนจะ ทำอะไรสักอย่างนะครับวันนี้ผู้ติดตามก็ไม่ได้มาด้วยนะครับ กล้องเข้าไปใกล้ๆด้วยนะ นี่ มันก็เป็นทางลงนะที่จะลงไปนะครับ ลงค่อนข้างยากนะครับ ลงค่อนข้างยากนะครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวจะเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำนะที่เป็นคนละสีเลยนะครับนี่ เฮ้ยเจ้าหญิงเขาเปลี่ยนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องใกล้ๆนะเมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆนะครับพี่ ผมจะจับกล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ยินชัดเฮ้ย เจ้าหญิงเดินมาแล้วนะ เหมือนเมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าไปแล้วเขาก็เดินออกมานะ เห็นไหม เข้ามาใกล้ๆเลยนะ อุ้ยไวมากอะพี่เดินผ่านไปไวมาก ไปไหนไม่รู้นะครับ เฮ้ย เหมือนเจ้าหญิงเขาวิ่งไปไหนกันไม่รู้นะครับพี่ เจ้าหญิงเขาวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เหมือนจะไปเข้าทางเหมือนจะเข้าตรงที่เขาเข้าเมื่อวานนี้นะตรงนั้นอาจจะเป็นประตูทางเข้าของเขาก็นะครับ ผมจะตามขึ้นไปดูนะพี่ๆนะ นะครับ เขาจะเข้าทางตรงนู้นนะพี่ๆดูดิ นะครับกวักมือเรียกผมใหญ่เลยนะครับบอกอยากให้เข้าไปใกล้ๆนะครับ ผมจะเข้าไปดีไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ก่อนนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาเจ้าหญิงนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าจะทำอะไรนะครับพี่ๆนะ ผมจะเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันลื่นมากเลยแต่เมื่อกี้เขาเดินไปแบบเดินไปไวมากเลยนะตรงนี้ ดูสิพื้นแม่งโคตรลื่นเลยนะครับ ลืมไปเมื่อกี้เขา พวกนี้นะเขาไม่ชอบให้พูดแบบ พูดคำหยาบด้วยนะเมื่อกี้พูดคำว่าแม่งด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะพี่นะ เจ้าหญิงก็พยายามจะเรียก เฮ้ยเขาไล่ผมออกมาพี่ เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้ผมพูดคำหยาบนะครับแล้วเขาก็ไล่ผมออกมานะครับ เมื่อกี้เหมือนผมพูดคำหยาบแล้วเขาได้ยินนะครับเขาก็ไล่ผมออกมานะดูดิดูทำท่าไล่ออกมานะครับ เดี๋ยวผมถอยออกมาก่อนดีกว่านะครับไม่น่าหลุดปากแบบพูดคำว่าแม่งออกไปเลยนะพี่ๆนะดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแบบนี้ไม่ดีแล้วครับ ผมทำอะไรผิดไปโอ้โหผิดพลาดร้ายแรงเลยเนี่ยกว่าจะได้เจอนะครับพี่ๆนะครับเขายังไล่นะครับไม่ให้เข้าไปนะพี่ๆนะ ผมว่า อย่างนี้ผมต้องหาอะไรมาขอขมานะครับพี่ๆนะไม่งั้นผมไม่ได้มาหาเจ้าหญิงตรงนี้อีกแน่นอนเลย โอ้ ไม่น่าหลุด พี่ผมไม่น่าหลุดพูดคำว่าแม่งออกไปเลยครับถ้า ร้ายแรงมากๆเพราะว่าพวกนี้นะครับเขาไม่ชอบให้แบบพูดคำหยาบพูดโกหกเนี่ยพวกนี้จะไม่ชอบเลยนะครับ โอ้ ไม่น่าเลยนะครับเมื่อกี้ ไม่น่าหลุดปากออกไปจริงๆครับ บอก โอ้โหผมเป็นคนแบบที่ชอบพูดแบบอะไรอะไรก็พูดออกไปเลยนะครับแบบว่าเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเขายังทำท่าไล่อยู่เลยนะครับนั่นน่ะเห็นไหมพี่ๆนะ ดูดิเขาจะเข้าไปตรงนู้นแล้วนะ เฮ้ย เขาจะเข้าไปในนู้นแล้วนะครับ เฮ้ยเห็นไหมครับพี่ๆเฮ้ยไม่เห็นแล้วไปไหนแล้วอ่ะ เจอไหม เจอไหมครับ เฮ้ยไม่เจอแล้วเขาหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ เนี่ย ผมไม่น่าหลุดเลยเพราะว่าเมื่อกี้หินอ่ะมันลื่นครับผมเขาบอกเฮ้ย แม่งหินตรงนี้ลื่นมากๆเลยอย่างเงี้ย เขาก็เลยได้ยินนะครับแล้วก็เลยไล่ผมออกมานะพี่ๆนะ ไม่น่าเลยนะครับโอเคครับพี่ๆ FC ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเดี๋ยวรอบหน้านะครับผมจะมาอีกแล้วก็จะนำผลไม้พวกหมูอะไรพวกเนี้ยมา ขอขมาเจ้าหญิงนะเพื่อที่ให้เขาให้อภัยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าพวกเนี้ยจะให้อภัยหรือเปล่านะเพราะว่าคือเคร่งมากๆเลยนะครับกับคำพวกนี้นะผมไม่น่าหลุดปากออกไปจริงๆนะครับพี่ๆ ก็ ตอนนี้เราก็ไม่เจอเจ้าหญิงแล้วนะครับ เจ้าหญิงไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับพี่ๆนะ โอ้ย เนี่ยครับตอนนี้เจ้าหญิงหายไปแล้วนะครับเนี่ยในนู้นเมื่อกี้ผมส่องไปนะก็ไม่เจอแล้วนะพี่ๆผมจะเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีนะว่าเขายังอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่น่าพลาดจริงๆครับไม่น่าพูดคำว่าโอ้เนี่ยเห็นไหมครับพวกนี้หินมันลื่นครับผมเลยพูดคำว่าไม่น่าพูดจริงๆดูดิ เนี่ยหายไปแล้วนะครับ ดู โหไม่น่าเลยนะครับกว่าจะได้ผูกมิตรกับคนพวกนี้นะมันยากมากๆเลยนะพี่ๆเมื่อกี้เหมือนเขาจะ ยินยอมให้ผมเข้าใกล้แล้วนะแต่ไม่น่าหลุดปากพูดออกไปจริงๆครับดูดิ หายไปแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเป็นประตูเมืองนะผมว่า น่าจะเป็นประตูเมืองครับ เนี่ยครับ แถวๆนี้นะครับน่าจะเป็นประตูเมืองนะเพราะว่ารอบที่แล้วผมมากับน้องแดงนะเขาก็หายเข้าไปในนี้เหมือนกันนะครับก็เมื่อกี้องค์หญิงอะเรียกผมเข้าไปใกล้แล้วก็เหมือน จะให้เข้าไปด้วยหรือเปล่าก็ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมหลุดปากพูดออกไปครับว่าเนี่ยเมื่อกี้ผมลื่นตรงเนี้ยตรงนี้เลยเนี่ยพี่ๆเนี่ยลื่นตรงเนี้ยมันลื่นเห็นไหมมันลื่นเป็นขี้ตะไคร่อะ ผมก็เลยพูดคำว่าโอ้แม่งลื่นชิบหายเลยอย่างเงี้ย ก็เลย เขาก็เลยไล่ผมออกมาเลยนะครับฝนเริ่มตกแล้วด้วยนะครับดูดิพอเขาเข้าไปข้างใน เมืองของเขาปุ๊บตรงนี้แบบฝนตกเลยดูดิฝนตกอย่างแรงเลยครับพี่ๆผมไม่รู้ว่าพี่ๆเห็นสายฝนหรือเปล่านะครับกล้องผมจะชัดขนาดนั้นหรือเปล่านะเนี่ยเห็นไหมฝนแบบมาแรงเลยดูดิฝนลมมาเลยครับพี่ๆโอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวผมจะเดินทางออกจากป่าก่อนนะครับก็หากชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับฝนมาอย่างแรงเลยนะครับดูว่า เมื่อกี้เขาเข้าไปเมื่อสัก พักหนึ่งเนี่ยครับไม่ถึง5 นาทีเลยนะดูดิแล้วก็ฝนก็ลงอย่างแรงเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเดินทางออกจากป่าก่อนดีกว่าครับ